สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังเลเวลตันของ นักเตะในทีมเรอัลมาดริดนะครับก็ จะมีนักเตะ3ตัวที่ผมจะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังนะครับก็จะมี วินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็กูตัวแล้วก็ คาริมเบนเซม่านะครับก็ ไม่พูดอะไรมากครับก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลัง เบื้องต้นกันเลยนะครับโอเค ตัวแรกนะครับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็ อัพค่าพลัง shooting ครับอัพไป4ค่าพลังเลยนะครับแล้วก็ passing อัพไป4นะครับ building อัพไป12เลยนะครับ แล้วก็ dexterity นะครับอัพไป8นะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายเลยนะครับ lower body อัพไป8นะครับ โอเคครับสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็ถ้าอัพค่าพลังตามผมค่าพลังจะไปได้ถึง95นะครับ ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่าสปิริตสูงๆครับค่าพลังจะไปได้ถึง97เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสำหรับใครอยากจะซื้อวินิซิอุสจูเนียร์มาใช้หรือมาอัพ ก็สามารถซื้อได้ในราคา 390,000 GP นะครับ โอเคครับไปตัวต่อไปกันเลยนะครับเป็น กูตัวนะครับ กูตัวอัพค่าอะไรไปบ้างครับอัพaerial strength อัพไป4นะครับแล้วก็ ค่าพลังเกี่ยวกับผู้รักษาประตูอันที่1ครับอัพไป8นะครับ แล้วก็ค่าพลังผู้รักษาประตูอันที่2อัพไป7เลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังของผู้รักษาประตูอันสุดท้ายนะครับ อัพไป4นะครับ ก็กูตัวนะครับ ถ้าอัพค่าพลังตามผมนะครับค่าพลังจะไปได้ถึง95นะครับ แล้วก็ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่าสปิริตสูงๆนะครับค่าพลังจะไปได้ถึง98เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคา 490,000 GP นะครับก็สำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่า เหนียวมากประตูตัวนี้ครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองซื้อมาใช้กันดูได้นะครับก็ราคาก็ไม่แพงนะครับก็แค่ 500,000 นะครับ 490,000 GP นะครับก็ไม่แพงนะครับ ก็ตัวต่อไปกันเลยครับเป็น คาริมเบนเซม่านะครับคาริมเบนเซม่านะครับผมอัพ shooting ครับอัพไป8เลยนะครับ แล้วก็ building ครับอัพไป4นะครับแล้วก็ dexterity นะครับอัพไป9เลยนะครับ แล้วก็ lower body นะครับอัพไป4นะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายนะครับเป็น aerial strength ครับอัพไป4นะครับ สำหรับคาริมเบนเซม่านะครับถ้าใครอัพตามผมนะครับ ค่าพลังจะไปได้ถึง96เลยนะครับ แล้วก็ถ้า หยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่าสปิริตสูงๆนะครับเหมือนเดิมครับ ค่าพลังของเบนเซม่าจาก 96 จะไปเป็น 98 หรือ 99 ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่เอาที่แน่เลยนะครับ น่าจะประมาณ 98 นะครับ แล้วก็คาริมเบนเซม่าผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ เพราะว่ามีค่าพลัง shooting นะครับ ค่อนข้างที่จะคมเลย 90 เลยนะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวสูงอยู่ พอใช้ได้นะครับ แต่มันจะ ผิดตรงที่มันค่อนข้างที่จะแพงไปนิดนึงครับ ราคาอยู่ที่ 740,000 GP นะครับ ในการซื้อตัวคาริมเบนเซม่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
Yeah.